มึงเก่งขนาดนี้ลองไปเป็นนายกทำไมกูต้องไปเป็นนายก ฮะ หมอดูมึงน่ะเก่งมากทำไมมึงไม่ให้หมอดูมาเป็นนายกล่ะ นายกรู้อนาคตล่วงหน้าจะได้แก้ไขประเทศได้ หมอดูที่มึงบอกแม่นนักหนาน่ะมึงควรให้มันไปเป็นนายกไม่ใช่กูเพราะกูไม่ได้รู้แบบมัน กูไม่สามารถพยากรณ์บ้านเมืองได้นี่ว่าจะเกิดอะไร ถ้ามึงเอาหมอดูที่มึงปกป้องนักหนาไปเป็นนายกนายกรู้อนาคตประเทศชาติบ้านเมืองล่วงหน้ามันจะได้เซ็นอนุมัติ มันจะได้สั่งการไปเป็นนายกไม่ใช่กูไปเป็นนายกมึงพูดผิดคนแล้วเพราะกูไม่รู้ หมอดูที่มึงบอกเก่งนักเก่งหนามันรู้นี่มึงควรให้มันไปเป็นนายก มันจะได้สั่งรัฐมนตรีลงไปจัดแจงจัดการทุกเรื่องได้อย่างเหมาะสมเพราะอะไรก็มันรู้นี่ ถูกต้องหรือเปล่า คนรู้สมควรแก่การไปบริหารประเทศ รู้ขนาดจุดไหนจุดไหนจะเป็นอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไงไปเป็นนายก รู้ขนาดนั้นมึงสั่งการเลย มึงเป็นนายกมึงมีอำนาจมึงสั่งการได้เลยจะเกิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใครบ้างจะไม่เชื่อมึง ถูกต้องเปล่า มึงบอกให้กูไปเป็นนายกผิดคนแล้วมึงต้องให้หมอดูที่มึงปกป้องไปเป็นนายกไม่ใช่กู มึงเล่นผิดคนแล้วกูบอกให้ ได้ครับอาจารย์แต่อย่าทำให้ใครลำบากเชื่อผมมันวิบากแต่ถ้าเขาลำบากตัวเองกูไม่เคยทำให้ใครลำบาก มึงหาวิธีการมาให้กูหน่อยมึงสรุปกับกูหน่อยว่ากูไปทำให้ใครลำบากตอนไหน กูมีการเจาะจงไปที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้เขาล่มจมล้มเหลวไหม ไม่กูบอกแต่ศาสตร์ความเชื่อความเห็นผิด กูถามหน่อยนะ ถ้ามึงรู้ว่านั่นคือความเห็นผิดแล้วเขาจะเดินลงเข้ากองไฟ มึงจะไม่ตำหนิเขาหน่อยมึงจะไม่ห้ามเขาหน่อยเหรอ ถามหน่อยกูถามก็ได้ถ้าเป็นคนในครอบครัวมึงเป็นคนในบ้านมึงอ่ะ กำลังจะเดินสู่ความเห็นผิดแล้วมึงรู้ว่านี่คือความเห็นผิดแล้วนี่คือความเห็นถูกต้องมึงจะไม่ห้ามเขาเหรอ มึงจะปล่อยเขาเดินลงกองเหวเหรอมึงจะปล่อยเขาลงกองไฟเหรอกูถามแค่เนี้ย กูไปทำให้เขาลำบากตอนไหนกูไม่ได้เจาะจงทำให้ใครลำบากนะ เขาต้องรับผลของการกระทำของเขาเอง ในเมื่อวันหนึ่งมีคนมาพูดสัจจะความจริงแต่สิ่งที่เขาทำอยู่ไม่จริงเขาก็ต้องรับผลของการกระทำ จำไว้นะ พอแล้วอาจารย์สอนคนแบบนี้มันสอนไม่ได้แล้วเออกูปวดหัวแล้วเกิน กูอยากออกโหนกระแสปะทะคารมกับมึงเหลือเกินโอ้ยเขาไม่เอาคนสวะอย่างมึงไปออกหรอก คนไม่มีเหตุไม่มีผลอย่างมึงเหรอเขาไม่เอาไปออกหรอกเกินเยียวยา มึงไปสร้างเหตุผลให้เกิดขึ้นในใจมึงก่อนค่อยไปออกเนาะ เออไปทำตัวเองให้มีชื่อเสียงก่อนเขาถึงจะเชิญมึงไปออกได้ มึงไปทำให้ตัวเองแบบมีสติสัมปชัญญะก่อนเขาถึงจะเชิญมึงไป อ่ะเดี๋ยวลงก่อนนะ อาจารย์ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวลง ลงกันตรงนี้เลยเพราะว่าสี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ช่องนี้ก็ยังคงต้องไลฟ์อยู่เพราะว่ายังไม่เปิด
บินกี่โมง บินเที่ยงเนาะ อ๋อ บินประมาณบ่าย ก็
บินอะไร
เออช่อง
อ่ะใช่ใช่พรุ่งนี้ภาคปฏิบัติ
ครับครับ
ไลฟ์สดได้ตอนบ่าย พวกร่างทรงสิบแปดมังกรร่างทรงการแสดงไปด่าพวกร่างทรงดีกว่าอย่ามายุ่งกับวงการหมอดูเลยกูจะยุ่ง ร่างทรงก็พยากรณ์หมอดูก็พยากรณ์พยากรณ์ด้วยกันทั้งคู่ ใครไม่ได้ทำอะไรอย่างที่กูว่าไม่ต้องเดือดร้อน แค่นั้นเลยง่ายๆถ้ากูด่าไม่ใช่มึงมึงก็ไม่ต้องเดือดร้อน แต่ถ้ากูด่าแล้วโดนมึง มึงก็ควรแก่การเดือดร้อนแค่นั้น จบ ง่ายๆถ้ามึงมั่นใจว่ามึงไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่กูพูด มึงไม่ต้องเดือดร้อนนั่งเงียบๆใจเย็นๆเพราะมึงไม่ได้ทำแค่นั้นเลยมึงร้อนทำไม แต่ถ้ากูด่าแล้วจริง มึงก็ต้องรับแหละเพราะกูด่าจริงๆแต่ถ้ากูด่าแล้วไม่ใช่มึง ก็เดินหลบไปก็มันไม่ใช่มึงมึงจะสนใจอะไรอ่ะคนด่ากูถ้าไม่ใช่กูกูไม่ฟังเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่กูนี่ อย่างคนด่ากูว่ากูช่อฉนช่อโกงเงินบริจาคเอากูไม่ได้ช่อกูไม่ได้ช่อกูจะโกรธทำไมก็ในเมื่อกูไม่ได้ทำ ดังนั้นเขาด่ามึงไหมล่ะคำถาม กูไม่ได้ยุ่งกับใครกูยุ่งกับหลักสัจจะ หน้าที่คือกูพูดความจริงรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึงนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เราจะทำอะไรเนี่ย
พอร์ตก่อนก็ได้นะครับอาจารย์ พอร์ตแค่พอร์ตเฉยๆแล้วขึ้นไปข้างบนครับ
อาจารย์ขอลงจากเกวียนสักครู่
ครับเลย
กูยังแบบ
ครับได้ไปครับอาจารย์
กูรู้สึกแบบ ยกขาลงเลย
ต่อเนื่องครับ
โอเคครับ
กูรู้สึกว่ากูยังแบบ มันได้อีก กูยังมันได้แบบต่อเนื่อง กูแบบเวอร์ชัน non-stop ลงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ คุณ non-stop เลยตอนเนี้ย ด่ากระจุย อีหมีสารแหน่ออกไปเลย กูกำลังด่าอยู่มึงอย่าเพิ่งยุ่ง อยากเห็นอีหมีนี่ไงตีนมันเนี่ยเนี่ย เนี่ย
อุ้งตีหมี
เนี่ยอุ้งตีนหมีเนี่ย
นะครับ เราไม่มีอะไรแล้ว
ครับพี่ครับ
พรุ่งนี้เจอกันตอนตีห้า เราหมุนตีห้า
เออล้อหมุนตีห้าไปกลับบ้านเดินทางปลอดภัยขอบคุณทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ตีห้า
สวัสดีครับ
อนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวได้
เนี่ยเนี่ยมาว่าเที่ยวเจอที่วัน
เอาน้ำเปล่าพี่ เผื่อว่าต้องใช้
ขอบคุณมากเลย
ให้
เขาพยากรณ์ว่าเขามีอภิญญามากกว่าตัวเองหรือเปล่าทุยอภิญญากูถุยให้ดังๆเลย กล้าใช้คำว่าอภิญญาโอ้โหมีอภิญญามาก โอ้โหมึงนี่หลงแบบ โอ้ยมีอภิญญามากมึงนี่หลงแบบสุดๆเลยนะ กล้าใช้คำว่าอภิญญาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้โหกูมหัศจรรย์กับมึงเลยอ่ะโอ้โหปกป้องยกยอปอปั้นกันแบบโอ้โหอภิญญา กล้าใช้คำว่าอภิญญา มึงรู้ไหมอภิญญาเขาใช้กับใคร โอ้โหมหัศจรรย์มากกล้าใช้คำว่าอภิญญา โอ้ยกูอยากจะให้ไอหมีขำต่อหน้ากล้องเหลือเกินไอหมีมาขำหน่อยเร็ว ขำขำฮ่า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  โอ้ยมีอภิญญา กูให้หมาขำเลยกูจะบอกให้ กล้าใช้คำว่าอภิญญาโอ้โห มึงไม่รู้จักคำว่าอภิญญาด้วยซ้ำจ้าใช้คำว่ามีอภิญญาโอ้โห ช่างกล้า มั่นกันแล้วเกินอวยกันไส้แตกนะเหมือนอวยอนาคามีนะอนาคามีกลับมาเกิดนะโอ้เขาเป็นถึงอนาคามีเลยนะพระพุทธเจ้าส่งมาเกิดเลยนะนั่นนะพอกันพวกเดียวกัน สรุปคือเขาเก่งกว่ากูไหมโอ้ยเก่งไปเถอะ เก่งกว่ากูอะดีแล้วกูขอบคุณ กูไม่ได้สนใจเลยเก่งกว่ากูเก่งกว่ากูอะดี ดีเลยจะได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองได้เยอะๆใครเก่งกว่ากูเก่งไปเถอะ กูไม่ได้สนใจเลยเรื่องเก่งไม่เก่งกูไม่ใช่คนเก่ง กูไม่มีอะไรเก่งเลย โอ้ย ประสาท ถ้าเก่งแบบเลอะๆเทอะๆอย่างนี้กูไม่เก่งดีกว่ากูขออยู่อย่างนี้แหละกูไม่เอาอะนะ ไม่เอาด้วยคนนะประสาทแตกกันไปเถอะ งมงายไร้สาระอยู่ของพวกเนี้ยแล้วบอกว่าตัวเองเก่งเอาเลยจ้า เก่งกี่โมง เก่งในการสร้างกระแสความเห็นผิดเนี่ยเก่งกูยอมรับนะ ไม่มีอะไรถูกเลย สร้างความเห็นผิดอย่างเดียว เก่งจริง ไปซื้อ magnet อุดหนุนวัดสุทัศน์มา นี่ magnet magnet แบบปั้นชาติดตู้เย็น อันนี้ตะลุ่มมุก แบบที่คุมอาหารเนี่ยนะ ตัวเองเข้าไม่ถึงแล้วก็บอกเห็นผิดเอามันจะไม่เห็นผิดได้ยังไงมาพยากรณ์ทำนายทายทักแล้วให้มึงไปแก้อะ มันจะไม่ผิดได้ยังไงวะ น้ำหอมเรียกทรัพย์นี่ไม่ผิดเลย พระบันคอมงคล แก้ดวงชะตาชีวิตมึงได้ไม่ผิดเลยถูก ถูกกี่โมง นี่ลายเบญจรงค์ อันนี้ก็ทำแบ็กเน็ตรายได้บูรณะวัดสุทัศน์เทพวรารามนี่แก้ว นี่ นี่ถ้ามึงบอกว่าการดลบันดาลเป็นความเห็นถูกต้องเชิญออกจากกลุ่มนี้จ้ะกูไม่ต้อนรับคนอย่างมึง ออกจ้ะออก อย่าอยู่นะถ้าอยู่เดี๋ยวมึงเป้วนะ กรุณานิดนึงเนาะอย่ามาสร้างความเห็นผิดเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนที่นี่จ้ะช่วยกรุณาออกใส่หัวกระบาลออกไปจ้ะ อาจารย์ไม่มีครูอาจารย์เลยไม่เชื่อเรื่องการดูดวงทำไมกูจะไม่เชื่อแต่กูเลิกเชื่อแล้วจ้า กูเชื่อมาตลอดชีวิตกูแล้วกูก็คลุกคลีอยู่ในวงการหมอดูเป็นหมอดูด้วยตัวเองเจ็ดปีกูเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจ แต่ปัจจุบันนี้กูรู้หมดทุกอย่างแล้วจ้ากูเลยเลิกเชื่อ กูเข้าใจความเห็นอย่างถูกต้องหมดแล้วจ้ากูเลยเลิกเชื่อ มึงน่ะเลิกกี่โมง โอ้ยเขาทำกระดาษสวยมากเลยอ่ะ ไม่อยากแกะอ่ะ อุ้ยขาด โหห่อดีมากเลย พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์ เนี่ยมันก็จะเป็นลายแบบเนี้ย ลายในวรรณคดีอย่างเงี้ย มีทั้งหมดสี่ลายสี่สี จะมีตัวนี้ นี่นะก็แก้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ จะมีตัวนี้ แล้วก็จะมีสีแดงตัวนี้ กรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะกระเด็นนะจ๊ะ กรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำจ้ะกระเด็นนะจ๊ะกูเตือนแล้วนะ กระเด็นนะจ๊ะ พูดไม่ฟังกระเด็นหมดจ้า ช่วยเขาอุดหนุนเพราะเขาบอกว่ารายได้สมทบบูรณะวัดสุทัศน์เทพวรารามก็เลยอ่ะ อุดหนุนหน่อย เดี๋ยวก็ทัวร์ลงอีกนะเบียร์ลงมาเลย ที่กูด่าเนี่ยกูด่าให้ทัวร์ลงลงเลยจ้า ลงด่วนๆลงเร็วๆลงเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ลงด่วนๆเลยจ้ากูอยากลงมากเลยกูชอบ มึงกูชอบทัวร์นะเวลาทัวร์มันมามันดังดี กูชอบ ระฆังดีต้องตีดังถ้าตีไม่ดังไม่เป็นระฆังที่ดี เพราะฉะนั้น ลงกูเยอะๆ กูชอบ กูชอบชอบทัวร์เนี่ยชอบมาก มาเยอะๆนะทัวร์ แล้วรับคำด่ากูให้ได้นะ รับให้ได้นิดนึงด้วย คิดจะแหกกูกูแหกกลับรับให้ได้นะ อีพวกทัวร์ปัญญาอ่อนเนี่ยมาเลยกล้ามา มึงก็กล้ารับด้วยนะ เวลากระแทกกลับมึงจะรู้สึกนะ เพราะกูไม่ใช่คนปกตินะ กูบอกให้ มึงรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง การพยากรณ์ไม่ได้ผิดอะไรใช่การพยากรณ์ไม่ได้ผิดอะไรแต่ผิดที่มึงโง่ แค่นั้นเลยง่ายๆผิดที่มึงปัญญาอ่อน ใช่ถูกต้องเลยการพยากรณ์ไม่ได้ผิดอะไรผิดที่มึง ที่มึงน่ะไปปัญญาอ่อนมาเนอโพพบ ผิดที่มึงเลย มีแก้วใช่ลายหงเสือสิงช้างหรือเปล่าคะ ใช่ไหมอ่ะใช่ใช่ปะวะ มีสิงห์อ่ะแต่ไม่มีช้างนะ มันเป็นสิงห์หมดเลยปะเนี่ย มีกิฟฟินด้วยปะเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ ไม่โดนแบนแค่เจ็ดวัน อันนี้ช่องสำรองนะติดตามไว้นะช่องนี้เป็นช่องสำรองนะ ช่องนี้เป็นช่องสำรองติดตามด้วยพรุ่งนี้อาจารย์ตื่นตีพรุ่งนี้อาจารย์ออกจากบ้านตีห้า พรุ่งนี้อาจารย์ออกจากบ้านตีห้าเพราะนั้นน่าจะต้องตื่นตอนตีสี่ อีนี่ปั่นไม่เลิกขออนุญาตนะจ๊ะคุณหมอเสียใจด้วยนะครับขออนุญาตนิดนึงเนาะ เพราะมึงไม่ยอมจบ กูจะจบมึงเอง กูให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียว ถ้าพิมพ์แบบนี้มาอีก กระเด็น ครั้งเดียวเท่านั้นนะจ๊ะครั้งสุดท้าย ครั้งเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้ถ้ามึงมาแล้วทำแบบนี้อีกก็ครั้งสุดท้าย ไม่เตือนมึงจะกระเด็นออกทันที ช่องนี้เป็นช่องสำรองอาจารย์นะฝากติดตามไว้ด้วยนะเป็นช่องสำรองเผื่อว่าช่องมันปลิว อีพวกเนี่ยเวลากูเชิญขึ้นไมค์นะไม่เคยขึ้น เงียบ หัวหด ตอนบวชพระต้องไหว้พระพุทธรูปครับไม่ไหว้พุทธรูปจะบวชยังไง อ๋อแล้วแล้วยังไงอ่ะ แล้วทำไมแล้วแล้วทำไมต้องเป็นต้องไหว้พุทธรูปแล้วคนที่เขาบวชในป่าเขาบวชยังไงอ่ะ ไม่มีพุทธรูปอ่ะสมัยพุทธกาลหลังพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเขาบวชกันยังไงอ่ะไม่มีพุทธรูปก็กราบได้ไม่ใช่เหรอ สมัยพุทธกาลเวลาเขากราบพุทธเจ้าเขากราบยังไงอ่ะ ไม่มีพุทธรูปกราบยังไงก่อนแล้วเวลาพุทธเจ้าไม่อยู่เวลาเขาบวชพระเขาบวชกันยังไงอ่ะ พุทธเจ้าไม่อยู่อ่ะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นอย่างเงี้ยพุทธเจ้าอยู่อีกที่นึงแล้วเขาบวชอยู่อีกที่นึงเขากราบยังไงถ้าไม่กราบไม่มีพุทธรูปกราบยังไงแสดงเขาบวชไม่ได้เหรอ แล้วการไหว้พุทธรูปก็ไม่ได้ผิดแล้วกูก็ไม่เคยพูดด้วยว่าการไหว้พุทธรูปผิด การไหว้พุทธรูปเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องถูกต้องควรแก่การไหว้ ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยควรแก่การไหว้ ไม่ใช่มึงไปไหว้เพื่อการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลที่พวกมึงสอนกันอีพวกประเภทหมอดูร่างทรงที่พวกมึงสอนกันคือให้ไปอ้อนวอนหลวงพ่อวัดนี้นะไปขอจุดธูปเก้าดอกไหว้หลวงพ่อวัดนั้นนะเนี่ยปัญหาพวกมึงคืออย่างนี้ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ ปัญหามึงคือพวกมึงอะคืออย่างนี้ ไปแก้กันจุดธูปสิบหกดอกจุดธูปเก้าดอกไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาล นี่ที่กูตำหนิกูตำหนิเรื่องนี้กูไม่ได้ตำหนิมึงที่มึงดูดวง ธรรมะไม่ต้องหยาบคายเอาถ้างั้นมึงมีชีวิตอยู่ต่อมาได้แล้วแหละเพราะมึงหยาบคายมากทั้งชีวิตมึง เอายังไม่บล็อกอีกไม่บล็อกจ้ากูจะปล่อยให้มึงดิ้นอยู่อย่างนี้แหละกูไม่บล็อก เวลามึงขอให้กูบล็อกกูไม่บล็อกแต่เวลามึงไม่ขอเดี๋ยวกูบล็อกเอง กูไม่ชอบทำตามคำสั่งใครกูชอบทำตามใจตัวกูเอง อันนี้เป็นช่องใหม่นะติดตามด้วยเป็นช่องเป็นช่องสำรองนะติดตามด้วย ช่องนี้ช่องสำรองนะฝากกดติดตามทุกคนต้องกดติดตามนะ พระพุทธรูปกับพระเครื่องแบบเดียวกันครับคนละแบบจ้า ถ้ามึงคิดว่าเป็นแบบเดียวกันก็ผิดทั้งคู่จ้าไม่ถูกทั้งคู่ เพราะมึงคิดว่าพระเครื่องดลบันดาลให้ชีวิตมึงดีขึ้นได้ไม่มีจ้า เรื่องแบบนี้ไม่มีจ้า ถ้ามึงคิดพุทธรูปไปแบบนั้นก็ผิดเหมือนกันจ้า แต่ถ้ามึงเอาพระเครื่องมาเป็นเครื่องระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่อ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลถูกจ้า ไม่ว่าจะพระเครื่องหรือพุทธรูปถูกทั้งหมดแต่ถ้ามึงคิดว่าพระพุทธรูปองค์นี้สามารถดลบันดาลชีวิตมึงได้พระพระเครื่ององค์นี้สามารถดลบันดาลชีวิตไม่ถูกจ้ะ ผิดทั้งคู่จ้ะ อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้ว ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยพรุ่งนี้ขายน้ำพริก พรุ่งนี้ขายน้ำพริกตีห้ากูขายแล้ว หมอดูร่างทรงเขามีฤทธิ์ก็หัวร้อนแทนเขากูขำกูไม่ได้หัวร้อนกูตลก หัวร้อนอะไรก่อนกูหัวเราะกูขำมึงบอกหมอดูมีฤทธิ์ ขำกากเลยกูเนี่ยจริงกูฮา ฟังดูแล้วเหมือนแบบหลุดออกมาจาก multiverse อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนแบบ เชื่อมจิตข้ามจักรวาลอะ feel นั้นเลยกูขำกูขำหน้ามึงอะตอนเนี้ย การโดนบันดาลกับขอพรแบบเดียวกันไหมครับ ผิดทั้งคู่จากการขอพรก็ไม่มีจ้ะการขอพรก็เพื่อการโดนบันดาลผิดทั้งคู่จ้ะไม่ถูก การโดนบันดาลไม่มี มึงไปขอแล้วจะได้ไม่มี ไปอ้อนวอนแล้วจะสำเร็จไม่มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจ้ะ การกระทำทางกายวาจาและใจจ้ะ ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยจ้ะ มินนี่ มินนี่ที่อยู่ในช่องแดงคุณมินนี่ ขออนุญาตเรียกรูปโปรไฟล์เป็นรูป นกกระจอกเทศมุดหัวอยู่ในดิน สภาพเดียวกับสันดานมึง โปรไฟล์มึงก็ตั้งตามสันดานนกกระจอกเทศมุดหัวอยู่ในดิน นกกระจอกเทศเอ้ยไม่ใช่มินนี่มินนี่ มินนี่ถ้าหนู อยากถามคำถามนี้ เพราะว่าหนูเนี่ยพาดพิงถึงเรื่องเอ่ยชื่อศาสนากูเลยไม่อยากตอบ ถ้ามึงตัดชื่อศาสนาออกกูจะตอบ เพราะกูไม่อยากพูดถึงศาสนาและไม่ต้องการพาดพิงศาสนาถ้าใช้คำว่าพระเจ้ากูจะคุยด้วยแต่ถ้าอ้างศาสนาขึ้นมากูไม่คุย ถ้าหนูมินนี่ภาพโปรไฟล์เป็นนกกระจอกเทศมุดหัวเหมือนสันดาน อยากให้อยากให้กูเนี่ย ตอบคำถามแบบมั่นๆมันบอกให้กูตอบคำถามแบบมั่นๆขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นช่อง TikTok วันพรุ่งนี้ เวลาบ่ายสองโมง ช่องนี้ก็ได้ เนี่ย พิมพ์เข้าไปว่าคนตื่นธรรมคนตื่นคุยช่องใหม่กูเองจ้ะ ทักแอดมินก็ได้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู แล้วมึงขึ้นมาคุยกับกู เสียเวลาพิมพ์ พิมพ์กับตอบ ไม่ work ขึ้นมาคุยกับกูง่ายกว่า ถ้ามึงแน่จริงขึ้นมาคุย กูจะไม่ตอบมึงตรงนี้ ไม่ตอบแล้วถ้ามึงพิมพ์ไม่เลิกอ้างอย่างนั้นอย่างนี้ สร้างความเสื่อมเสียเดือดร้อน มึงกระเด็น มึงเลือกเอากูให้มึงสองทาง มาช่อง TikTok นะมินนี่ มาขึ้นไมค์กับกู วันพรุ่งนี้ช่องคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติเออลืมไปช่องนี้มันเปิดไมค์ไม่ได้คนตื่นธรรมภาคปฏิบัติพรุ่งนี้ เวลาบ่ายสองก็ได้ พรุ่งนี้เวลาบ่ายสองแล้วมึงเอาประเด็นเนี้ยมาคุยกับกูเรื่องพระเจ้ามึงเนี่ย ที่มึงบอกให้กูตอบมั่นๆหรือว่ามันมันมันเมื่อกี้มันบอกกูว่าไงรู้ไหมมันบอกกูว่า ให้มั่นๆหน่อยเวลาตอบรู้ว่าอ่านแต่ไม่กล้าตอบมินนี่ มา TikTok คนอื่นเขาจะได้ฟังด้วย กูอยากคุยกับมึง คุยกัน ปากต่อปากอย่างนี้ ง่ายกว่า ชัดเจนกว่าตรงไปตรงมากว่าให้คนเขาตัดสินใจว่ามึงกับกูใครมีเหตุผลกว่ากัน นะมินนี่รูปโปรไฟล์นกกระจอกเทศเอาหัวมุดดินเหมือนสันดานมึง จบ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะช่องนี้เป็นช่อง TikTok ที่อาจารย์สำรองไว้เวลาช่องเป้ว เวลาช่องกระเด็น ตอนนี้ช่องมันกระเด็น ตอนนี้ช่องมันกระเด็นอยู่ก็เลยไม่ได้เพราะว่าช่องกระเด็น ก็เลยต้องมาตั้งช่องนี้เป็นช่องสำรอง ฝากติดตามทุกคนต้องติดตามเพราะถ้าไม่ติดตามมึงจะไม่เห็นกูไลฟ์สด เอาจริงๆคนจะตอบ ตอบได้เลยนะหรือยื้อเวลาหาข้อมูลก่อนอ๋อไม่ต้องหาข้อมูลคนอย่างกูไม่ต้องหาข้อมูลจ้ะ ไม่ต้องยื้ออ้าวกูมีข้อมูลดีๆมาตอบมึงมันไม่ดีหรือว่ามินนี่ กูตอบได้แต่กูไม่ตอบ กูไม่ตอบ ผู้นำอ่ะ อย่างมึงพูดเนี่ยกูก็ฉะมาแล้วกูก็เถียงมาแล้ว มึงไปหาฟังสิมีเยอะแยะไป หัดฟังบ้างเวลากูตอบกูตอบยังไงมึงเนี่ยรุ่นเด็กมากเด็กกระโปโล จริง เด็กกระโปโลมากมึงอ่ะตั้งคำถามแบบ คนที่เข้ามาโต้กับกูเขาตั้งคำถามได้ลึกกว่ามึงเยอะ จริงมึงนี่แบบ ลูกกระปก คำถามมึงอ่ะ อ่ะฝากติดตามช่องนี้ด้วยจ้า ฝากติดตามช่องนี้ด้วยจ้า กดไลค์เอ้ยกดติดตามช่องนี้ด้วยนะฝากกดติดตามด้วยจ้า ฝากกดติดตามนี้เป็นช่องสำรองนะฝากกดติดตามด้วยเป็นช่องสำรองอ่ะอาจารย์ไปแล้วพอดีว่า ต้องไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวไปภาวนาอีกเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะตื่นตีสี่ออกจากบ้านตีห้าอาจารย์มีรายการสดพรุ่งนี้เช้าตอนช่องห้าตอนเจ็ดโมงเช้า ไลฟ์สด ช่องห้าเจ็ดโมงเช้า เจออาจารย์ได้พรุ่งนี้นะ ช่องห้าเจ็ดโมงเช้า อ่ะขอตัวขอตัวอนุโมทนาทุกคนด้วยนะฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้อาจจะไลฟ์สดช่องภาคปฏิบัติได้เพราะว่าช่องภาคปฏิบัติมันขึ้นไมค์ได้แต่ก็อาจจะต้องตั้งช่องนี้ไว้ร่วมด้วยเพราะว่า มันต้องทำภารกิจอีกสามวันมันถึงจะเปิดช่องได้ต้องทำภารกิจอีกสามวัน ช่องนี้ตั้งใจจะเอาไว้ด่า ด่าสำรองช่องหลัก แต่ช่องปฏิบัติจะเก็บไว้สอนอย่างเดียวไม่อยากด่าเพราะว่ามันแยกคนไว้ไม่อยากเอามาปะปนก็เลยจะทำช่องนี้ขึ้นสำรองอีกช่องหนึ่ง แต่มันต้องรอสามวันถึงจะได้ อ่ะไปแล้วอนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วยนะพรุ่งนี้เจอกันเจ็ดโมงเช้าช่องห้า รายการ The People Show ช่องห้า เจ็ดโมงเช้ารายการ The People Show เป็นรายการสด เป็นรายการสด แล้วก็ช่วงบ่ายอาจารย์จะมี